อ๋อนี่ไงมี
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินทางมาจาก เอ่อ สถานี ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพนะคะ ด้วยสายการบิน สาย สายการบินหนึ่งแล้วกัน <laughs> เขาไม่ได้ให้โฆษณา <laughs> นะคะ แล้วก็เมื่อตอนเช้าก็เครื่องบินก็ดีเลย์หน่อยนึง เพราะว่ากรุงเทพฝนตก ฝนตกหนัก ทางสายการบินก็บินอ้อมให้เรา ไปเที่ยว ที่เมืองชลหน่อย แล้วก็พุ่งลงใต้มา บินมาถึง ก็เก้าโมงกว่า มาเก้าโมงกว่าเราก็ไปรับรถ ที่เราเช่าไว้ แล้วก็ขับไปทำธุระที่ อำเภอปากพยูน ซึ่งใช้เวลาประมาณจาก เอ่อ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ ไปถึงอำเภอปากพยูนก็ชั่วโมงกว่าๆ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เราก็ ทำธุระที่เราตั้งใจที่จะมาทำ ก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดี นะคะ หลังจากนั้น เราก็แวะไปกิน เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวแดง ที่เป็นอาหาร ที่นิยมของคนปากพยูน ก็อร่อยมาก นะคะ คนปากพยูนเขาก็รู้ว่า ก๋วยเตี๋ยวแดงของ เอ่อ สามสาว <laughs> นะคะ ขายมาตั้งแต่สาวจนกระทั่งเขาอายุมากแล้วก็ อร่อยเหมือนเดิม ลูกชิ้นเขาก็เป็นลูกชิ้นที่ทำเองด้วย หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อเหนียวไก่ เหนียวไก่ก็เป็นเจ้าที่ขึ้นชื่อกินอร่อย ไม่เหมือน ไม่เหมือนที่ไหนนะคะ ในกรุงเทพ เหนียวไก่ที่ทอดขายที่ในกรุงเทพก็ไม่เหมือนเหนียวไก่เจ้านี้ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปให้ดูนะคะ เอ่อ ทั้ง เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวแดงกับ เอ่อ เหนียวไก่นะคะ คลิปสั้นให้ดูให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะว่าเป็นยังไง นะคะ ตอนนี้ ฉันก็มาถึงที่พัก ที่พัทลุง เดี๋ยวเราจะให้ เอฟ ซี ได้ชมที่พัก ของเราคืนนี้นะคะ เอ่อ ก็ ถามพนักงาน พนักงานบอกว่า เอ่อ เพิ่งจะมาเปิดได้ปีกว่าๆ ก็ยังสภาพก็ยังใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยว เอ่อ ให้ เอฟ ซี ดูห้อง นะคะ อ่ะ แล้ว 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 เดี๋ยวเราจะดูด้วยกัน หรือยังไง นะคะ อ่ะ อ่ะ ดู ดูอย่างนี้แล้วกัน <laughs> อันนี้ อันนี้ก็เป็นห้อง standard นะคะ superior จาก นี้ประตูเปิดเข้านะคะ มี doorknob ด้วย นะคะ แล้วก็ อ่ะ แล้วก็ไปดู อันนี้ กระเป๋าเดินทางของเราก็มาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็มีเหนียวไก่ เหนียวไก่เดี๋ยวจะกินให้ เอฟ ซี ดูในคลิปต่อไปนะคะ ในห้องก็จะมีอ่า มีกาแฟ มีชากาแฟ มีน้ำดื่มให้ มีมินิ มินิบาร์นะคะ มินิบาร์เดี๋ยวเราเอาน้ำแช่ก่อน นี่เป็นมินิบาร์ นะคะเนี่ยมินิบาร์ อันนี้ก็ ดูมีทีวีจอยักษ์เลย น่าจะเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบสองมั้ยเกินไหม อ่าไม่รู้เหมือนกันว่ากี่นิ้วนะ ค่ะอันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ฉันนั่งเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็มาดู พามาดู ด้านนอก
ออกข้างนอกได้นะ
ด้านนอกเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปแล้วกันอันนี้ อันนี้คลิปนี้ดูในห้อง <laughs> ก็ที่เราจองมาก็จะเป็น ลักษณะเตียงนอน นี่นะคะมาตรฐาน standard โรงแรม ก็บอกว่าสี่ดาว นะคะ อันนี้ก็ อ่ะจะลืมไป ลืมให้ เอฟ ซี ดู ห้องน้ำ มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ ของเขาก็สะอาดสะอ้าน ตามคอนเซ็ปต์อยู่แล้วนะคะ ห้องน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น shower มั้งเนี่ย ก็นี่ นี่ก็จะเป็น เอ่อเป็นฝักบัว นะเนี่ยค่ะฝักบัว ห้องน้ำเป็นฝักบัวเป็นห้องอาบน้ำ แยกแยกแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง เออดีนะ <laughs> เอาไว้ใช้เป็นตัวอย่าง ในบ้านได้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อของใช้ มาตรฐานทั่วไป อันนี้ก็เป็น ชักโครกนะคะ อ่ะ ก็ เดี๋ยว การ ทำคลิปล่องใต้ของแอดนะคะของของ แอ๊ดชาแนล นะคะ ฉันก็จะ แบ่งเป็น แยกวิดีโอเป็นเรื่องๆไปเป็นตอนๆไป ก็ถ้า เอฟ ซี อยากจะ เอ่อ ดูตรงส่วนไหนก็สามารถที่จะเข้ามาในช่อง แล้วก็ เอ่อ ดูคลิปที่ลงเป็นตอนๆนะคะ ก็จะ จะมีทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว บาง บางอันแต่ แต่ก็พยายามที่จะร้อยเรื่องให้มันเป็นแบบเป็นขั้นตอนเป็น step step ไปนะคะ ไม่ได้เอามารวมเป็นเรื่องเป็นคลิปยาวหรือคลิปใหญ่อะไร ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยกันชมนะคะ ก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ ให้ เอฟ ซี ดูเยอะๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวไปกิน เหนียวไก่ กันดีกว่า โอเค สวัสดีค่ะ